สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ศูนย์จุดศูนย์ มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบห้าจุดแปดสอง เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก หกร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดแปดสาม เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำทรงตัว คิดเป็น ห้าสิบสองจุดห้าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง แปดจุดแปดสาม เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำทรงตัว คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดหกสาม เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สี่จุดสามสอง เมตร สถานีวัดน้ำท่า เจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหกแปด เมตร รอทกลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ หกสิบเก้า ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน